วันนี้คุณยายพาทำขนมฟักนึ่ง หอมหวานมันอร่อยเคี้ยวหนึบหนับ โรยหน้ามะพร้าวมันๆอร่อยมากหาทานยาก คุณยายจะใช้เป็นฟักลูกใหญ่นะคะ เป็นฟักที่แก่จัดค่ะ นำฟักมาผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแล้วก็ใช้ช้อนขูดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะคั้นน้ำออก คุณยายบอกว่าฟักเขาจะมีน้ำเยอะ คั้นน้ำออกก่อน ขนมของเราจะได้มีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ชามผสมได้เลย เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันอีก หนึ่งร้อย กรัม ปรุงรสด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ กะทิ สองร้อย กรัม เสร็จแล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ นอกจากฟักแก่แล้วที่บ้านใครมีแฟงแก่ก็สามารถเอามาทำได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาห่อขนมกันเลยค่ะ นำใบตองวางทับกันสองชั้นนะคะ ใส่ขนมแฟงของเราลงไปตามด้วยมะพร้าวขูดค่ะ จากนั้นก็ห่อให้เหมือนขนมสอดไส้เลย เราจะใช้ใบเตยในการทำเตี่ยวนะคะ ทำให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็ขนมไม่หลุดออกจากห่อง่ายๆนะคะ อีกแบบหนึ่งเราจะทำเป็นกระทงนะคะ คุณยายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำกระทงค่ะ ส่วนปุ้ยทำไม่เป็นเลย พยายามกี่ครั้งก็ทำไม่ได้ <laughs> ทำกระทงเสร็จแล้วก็ตักขนมใส่ลงไปในกระทงเลยค่ะ ตักให้เต็มกระทงเลยนะคะ ใบตองถ้าจะทำกระทงง่ายๆ ต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เติมมะพร้าวขูดลงไปเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นมือแมวขูดก็ได้นะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบนึง คุณยายถนัดขูดแบบใช้กระต่ายขูดมะพร้าวขูดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำขนมลงไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าขนมจะสุก พอขนมสุกแล้วเราก็มาแกะดูกันเลยค่ะ หน้าตาน่ากินมากใช่ไหมคะ ขนมฟักจะมีกลิ่นหอมของฟักด้วย อร่อยมากๆ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ